สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ วันนี้ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ไม่มีอะไรครับอากาศมันดีก็อยากจะมาคุยอะไรกับเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะครับ เอาสักเล็กน้อยเนาะ คลิปนี้มันเป็นคลิปคุยเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะเพื่อน มันไม่ใช่ว่าจะมาซ่อมมาอะไรนะมันซ่อมนานมันเบื่อมันหน่าย มันวุ่นวายสับสนในชีวิต เราก็มาคุยกันบ้างนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะ ฟังไปแล้วเพื่อนๆอาจจะคอมเมนต์อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งนานๆทีผมจึงมีโอกาสได้มาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมก็ทำงานทั้งวันเนาะพูดถึงเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ช่วงเย็นมาอย่างนี้มันก็มีดีกรีหน่อย ดูฮะแก้วเป๊ก ก็เหล้าขาวตัวไม่หนังเอ้ยก็เหล้าขาวไม่ได้ อะไรที่มันจะต้องเป็น วุ่นวายสับสนในชีวิตหรอก ลิ้นอย่าไปลิ้นหนักแค่นี้พอเพื่อนช่างมือใหม่ นานวันแล้วที่ไม่ค่อยได้สื่อสารแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันส่วนมากก็มีแต่ ซ่อม มันเป็นความสุขที่เข้าถึงได้ ขอบคุณมากมายนะครับที่เพื่อนๆนะครับ ติดตามแล้วก็ ดูช่างวิทย์ชมช่างวิทย์มาโอ้โห มี3ช่อง นะครับ ก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ โอ้ยเสียงหอยคือบ่คือเก่าวะ แทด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  เมื่อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเข้าเว้น เว้นก็บ่ได้เข้า รายการวิทยุก็บ่ได้จัดก็ให้ข่อยเป๊กแน่ให้ข่อยว่างแน่วันเสาร์ก็ได้ แล้วจักเป็นอีหยังเป็นหยังแน่แต่ละมื้อละเว้นเทิงสิเฮ็ดงานเทิงสิไปเข้าเว้นเทิงสิไปจัดรายการวิทยุข่อยก็เมื่อย มื้อนี้ข่อยก็มาเว้าสู่เจ้าฟังแน่เนาะยายเนาะทางภาษาอีสาน แรกเริ่มเดิมทีช่างวิทย์ เลิงนกทานี่ ก็เกิดเป็นคนอีสานนี่แหละ รักบ้านเกิด เรียนก็เรียนอยู่อีสานนี่แหละพี่น้องเอ้ย Electronic ก็บ่ได้จบหยังหลายดอก เรียนปวสนำเขา ไล่ไปแต่พี่ละวะปวชปวสพี่ละ จบมาก็ไม่ได้อะไรเลย ได้ประกาศใบประกาศใบเดียวถิ่มเป๊ะ ความรับผิดชอบอะไรก็ไม่มี แล้วแต่หมู่เจ้าสิไปหางานทำเอาเองบัดโอ้ยไปสมัครทำงานพี่น้อง <laughs> โอ้ย ชีวิตการทำงานพี่น้องเอ้ยในโรงงานบู๊มาเมื่อยแท้ กราบตีนเขาว่ามันสิเลียหำเอาหน้างานก็ได้ ไปทำงานในบริษัท มึงต้องทำให้ไม่ได้ดังใจกูทุกอย่างเพราะว่ากูจ้างมึงบักวิทย์บอกว่าโอ้ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ทีนี้ผมมาทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่มีความสนใจทางด้านงาน Electronic นี่ได้มีการศึกษา ที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เล่าเรียนทางด้าน Electronic มาโดยตรง ซึ่งการเรียนมาโดยตรงมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าผมเรียนมาแล้ว มันไม่มีมันซ่อมไม่ได้ เอากันจริงๆเอาไป ไม่ได้หยังบ่ได้เด้พี่น้องได้ใบประกาศใบเดียวก็รับรองว่าเจ้าของจบแค่นั้นมันบ่มีอีหยัง มันซ่อมไม่ได้มันทำไม่ได้แม้กระทั่งครูที่สอนผมมันก็จ้องซ่อมไม่เป็นเอาจริงๆเอา นี่ว่าไหล <laughs> ทีนี้ ที่ผมมาทำคลิปวิดีโอนี่ผมก็จะมาบอกว่าเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอย่าไปสนใจหลักวิชาการมากมายนัก เพราะว่าสนใจวิชาการน่ะมันก็ดีอยู่หรอกแต่มันทำให้เราเสียเวลา มันทำให้เราเสียเวลาแทนที่เราจะก้าวต่อไปแล้วก็ไปเป็นช่างแล้วก็เอาอาชีพช่างเอาประสบการณ์มาทำงานเพื่อที่จะให้มัน มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ไม่ใช่เอาวิชาการมาเว้าอู้อ้างอวดอ้าง เบ่งว่าจะของเก่ง เรียนสูงมาเพื่อจะมาเบ่งกล้ามดาก มายกตนข่มท่านไม่ใช่ กว่าผมจะได้คำว่าเพื่อนๆมาเนี่ยนะเพื่อนนะ โอ้โห ผมทำไม่รู้กี่คลิปแล้ว ผมจะเรียกลุงเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาเรียกหลานมันไม่ใช่ กว่าผมจะได้คำว่าเป็นเพื่อนมาซึ่งมันเป็นคำที่ลึกซึ้ง เพราะว่าเพื่อนเนี่ยมันสามารถที่จะติติงกันได้ เพื่อนมันสามารถที่จะปรึกษากันได้ ผมไม่เคยใช้คำว่าอาจารย์ ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นอาจารย์ผมไม่ได้ตั้งตนเป็นครู เพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นอาจารย์ผมไม่ได้บอกว่าสอนผมไม่เคยบอกอย่างนั้นเลยแม้สักคลิป นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนคุยกันเพื่อนเล่าให้กันฟัง นะครับหลักใหญ่ใจความที่เพื่อนเห็นอยู่ในขณะนี้มันก็คือ Electronic อะไร Electronic ที่เพื่อน ควรที่จะรู้ ลิ้นพันกันพี่น้องโอ้ยเป็กจะไหว ยังไงวะ เป็กดูไรว่าใดนะ แล้วทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังในการเรียนการศึกษาของผมนะตั้งแต่วัยเด็กนะเพื่อนๆผมเป็นคนที่ฉลาดพอสมควรอยู่เหมือนกันนะผมจะเล่าให้ฟังเอ้ยอันนี้ไม่ได้คุยอันนี้เล่าให้ฟัง ตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆที่ผมเรียนเนี่ยป.3 ป.4 ที่ผมจำได้เนี่ยนะ ทำไมครูเขาสอนได้ ครูจบปริญญาตรีมาแล้วทำไมมาสอนแบบปัญญาอ่อนแบบเนี้ย ทำไมอ่ะ เพื่อน ลองนึกดูสิ ครูที่เขาจบสูงมาแต่สุดท้ายแล้วคนเรียนคนที่กำลังศึกษาอยู่ เพิ่งมีความรู้แค่นั้นก็ต้องสอนแค่นั้นใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็รู้แล้วเอ๊ะทำไมครูถึงสอนได้ครูจะมีสมุดหนังสือเล่มเล็กๆอยู่เล่มหนึ่งเขาเรียกว่าคู่มือครูโอ้โห ผมเอาไปถ่ายเอกสารนะเพื่อน ผมไม่ไปถ่ายเอกสาร แล้วผมก็รู้แล้วพรุ่งนี้ครูจะสอนอะไรพรุ่งนี้ครูจะให้การบ้านอะไรผมทำไว้ก่อนโอ้โหฉลาดมากเลยตัวผมเนี่ย <laughs> ฉลาดไหลโอ้คักไหลรู้ก่อนล่วงหน้า นี่ก็คือความฉลาดในวัยเด็กของผมนะพูดถึงนะ แต่พูดไปเหมือนคุยไม่พูดมันเป็นคุย คุยโตโอ้อวดมันก็ไม่ดี แต่ทีนี้ คลิป <coughs> วิดีโอช่างวิทย์จะบอกเสมอว่าช่างวิทย์เป็นคนขี้โม้ มันคืออะไรครับ มันคือการออกตัว มันคือการออกตัว ก็เหมือนหมอลำใช่ไหมไปฟังหมอลำไปฟังคอนเสิร์ตโอ้โห เมื่อวานนี้ไปลำตรงนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตตรงนี้เสียงอาจจะแหบแห้ง เห็นไหมครับเพื่อนๆออกตัว แล้วทีนี้เครื่องเสียงว่าไงไฟตกนะช่วงหัวค่ำหัวแลงนี่ไฟตกเครื่องเสียงอาจจะดังไม่ดีแต่จริงๆมันดังแค่นั้นนะครับแต่ต้องออกตัวก่อน นะครับเพื่อนๆมันเป็นการออกตัวช่างวิทย์ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วโอ้โหผมรู้หมดเลยนะเนี่ยไอ้นี่การทำงานตัวนี้ผมก็รู้ไอ้นี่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 ผมก็รู้โอ้โหมันคุยไหมล่ะทีนี้ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ผมก็เหมือนกันกับเพื่อนๆนี่แหละ ลองมาดูกันเลยว่ามันคืออะไร สไตล์ มันเป็นสไตล์แห่งการถ่ายทอดความรู้ที่ได้ผลที่สุดเท่าที่ผมสอนเด็กฝึกงานมาไม่รู้นักต่อนักแล้ว ไม่รู้รุ่นต่อรุ่นไม่รู้รุ่นไหนรุ่นไหนหลายปีแล้วเนี่ย การทำอย่างนี้การอธิบายแบบนี้มันได้ผลที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำผมยังไม่มีวิธีการที่มันจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ไปอีกแล้ว หรือผมอาจจะยังค้นพบไม่เจอผมยังไม่ได้ ค้นเจอ ในส่วนตรงนั้นแต่จิตวิทยาข้อนี้ในการที่จะเล่าให้ฟังเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยมันอย่างวะ มันอย่างวะมันต้องวัดไฟตรงนี้บ่วะ เอ๊ะมองนี่บ่วะน่ะเห็นไหม มาถึงแล้วชี้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหมันเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม แต่ครูบาเพิ่นว่าหวะ นะครับช่างวิทย์จะไม่ทำแบบนั้น เราต้องงงไปด้วยกัน เดี๋ยวนี้อายุเราเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ18 ปี <laughs> อายุเรา18 ปีนะครับเพื่อนๆครับลดอายุมาหากันหน่อย วัยคึกคะนอง18 ปีเพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะว่าอีกสักหน่อยเราก็จะมีครอบครัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอายุ18ไง ไม่มีครอบครัวไง18 ปี <laughs> ยังไม่รู้อะไร นะครับมันต้องลดอายุลงมา แบบที่ผมพูดกับเพื่อนๆว่าโอ้ยหลายคลิปแล้วตั้งแต่แรกๆแล้วอายุเรา18 ปีนะครับ เราเป็นเพื่อนกัน นะครับเพื่อน มันถึงจะสามารถที่จะมาอยู่ในระดับเดียวกันผมพยายามบอกแล้วนะผมพยายามคุยกับเพื่อนๆแล้วว่าผมไม่ได้ใช่อาจารย์นะ ผมไม่ใช่อาจารย์ผมไม่ใช่ครู นะครับแต่ผมอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนได้ดูกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมผมคือเพื่อนๆ นะครับ ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ครูเพราะว่าการที่จะไปเป็นครูไปสอนผมต้องมีจิตวิทยาในการสอนผมต้องมีวิชาชีพครูผมต้องถูกหลักการเป๊ะ แล้วทีนี้ผมไปสักยันต์มาการที่จะเป็นครูอาจารย์มันไม่ใช่มันต้องยกอ้อยอครูมันต้องโอ้โหแรงครูมันจะกดผมก่อนที่ผมจะทำการ เอาจริงๆ ก่อนที่ผมจะทำการอัดคลิปวิดีโอผมต้อง จุดธูปบอกคุณครูบาอาจารย์ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะต้องบอก กับเพื่อนๆต่อไปนี้นี่มันเป็น ถ้าเกิดว่ามัน เป็นความลับหรือว่ามัน อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ขอให้มันเปิดเผยได้ นะครับ ผมต้องทำถึงขนาดนั้นแหละครับ ผมเป็นคนใจบุญเนี่ยบอกเพื่อน ผมเป็นคนชอบให้นะพูดถึงนะเอาจริงๆอะนะครับ กู้ภัยผมก็ทำ อะไรผมก็ทำช่วยชีวิตคนโอ้ผมก็ทำเยอะ นะครับแต่จริงๆแล้วก็ ไม่ต้องการอะไรหรอกตอนนี้นี่ผมเห็นว่าเพื่อนๆนี่ตกงานกันเยอะ ห่างครอบครัวไปไกล เอาจริงอ่ะห่างครอบครัวไปไกลไปทำงานไปรับจ้าง ไปอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ลูกก็ให้กับพ่อแม่ดูแลเงี้ยมันห่างกัน ถ้าเกิดว่าเรามีอาชีพแล้วกลับมาอยู่กับครอบครัวเนี่ย มันก็จะเป็นการดี นะครับ เพื่อนครับ ที่ผมทำคลิปวิดีโอผมอยากจะถ่ายทอด ประสบการณ์ของผมให้กับเพื่อนๆให้มันเป็นรุ่นต่อรุ่น คนไหนที่ทำได้แล้วก็ให้ไปทำต่อ นะครับ อีกไม่นานผมก็ตายหาแล้ว ไม่อยู่หรอกนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็อายุ40แล้วล่ะนะครับ อีกไม่นานก็ตายหาแล้วเอาจริงอะนะครับแล้วทีนี้วิชาการ แล้วก็ประสบการณ์ของผมมันก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาประสบการณ์ของผมแล้วเอาไปทำงาน มีรายได้เลี้ยงครอบครัวสืบไปอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่ผมจะไม่พูดอะไรเลย ช่างหลายคนเก่งนะครับช่างหลายคนนี่เก่งเลย นะบอกเอาจริง เอาจริงนี่ผมหางแถวเลยนะ ที่ผมมาพูดอยู่ในเนี่ย ผมหางแถวเลย แต่ที่ผมพูดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อน เอาจริงเลยผมมีพรสวรรค์ในด้านการพูด ผมสามารถที่จะพูดได้ผมสามารถที่จะสื่อสารได้ นะครับซึ่งช่างบางคนหรือช่างหลายๆคนอาจจะพูดไม่ได้อย่างผมแต่ผม มันสามารถที่จะพูดได้สามารถที่จะสื่อสารได้ นะครับเรียงร้อยความได้แต่ในกรณีที่ผมจะให้ผมไปสะกดไวยากรณ์เนี่ยผมทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้เลย ในส่วนของตรงนั้นนะครับ ทำไม่ได้จริงๆไวยากรณ์เนี่ยภาษาไทยเนี่ยการสะกดไวยากรณ์ไม่เอกไม่โทไม่ตรีอะไรไอ้พวกนี้ผมไม่ได้ แล้วทีนี้ในส่วนของหลักการของ Electronic เนี่ยผมก็ทำได้ แต่ในส่วนของหลักวิชาการถ้าจะให้ผมมาออกเสียงพวก C Condenser Capacitor Drivers Thermistor Capacitor อันอย่างนี้ถ้าให้ผมออกเสียงเป็นภาษาปากีสเนี่ยผมทำไม่ได้ เอาจริงผมเป็นคนอีสาน มันออกเสียงไม่ได้ มันทำไม่ได้แล้วตอนที่ผมศึกษาที่ผมเล่าเรียนผมก็เรียนจากครูที่เป็นครูภาษาอีสานมันไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษแต่ครูภาษาอังกฤษน่ะ มันสำเนียงมันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหลักใหญ่ใจความในการซ่อมเพื่อนๆดูประสบการณ์ของผมแล้วเอาไปซ่อมเนี่ย เพื่อนๆจะเข้าใจ ว่าหลักวิชาการที่มันมีมาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยไอ้วิชาการเนี่ย ช่างหลายคนนะครับที่ไม่ใช่นักวิชาการที่ฟังผมอยู่นะเดี๋ยวนี้ เอาจริง เลย ผู้ที่ประกอบวิชาชีพช่างที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้แล้วก็ ไหลมาดูผมเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าไอ้วิชาการมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย บอกน้องๆเขาหน่อย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยไอ้วิชาการนี่การออกเสียงไอ้พวกนี้ไอ้ capacitor condenser transistor oscillator resistor มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยตรงนี้ หม้อแปลง switching คอนเดนเซอร์ไฟแบก บินกลับ ยังไงก็ได้ขอให้สื่อสารกันรู้เรื่องพอ มันเป็นอย่างนั้นหลักวิชาการมันไม่ช่วยอะไรเลยไอ้วิชาการมันเป็นการอวดเก่งอันมันเป็นการอวดเบ่งกล้ามดาก เพื่อที่ให้รู้ว่าไอ้คนที่พูดนี่มันมีความรู้มันมีความสามารถมันมีการศึกษาถึงขั้นปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกทางด้าน Electronic มันก็แค่นั้น ในส่วนของช่างวิทย์ ปวสกี่กาก ใช้งานไม่ได้ เหล้าขาวก็ยังเป็กเหล้าขาวอยู่เว้ยเฮ็ดจังได้ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยช่างวิทย์เอ้ยช่างวิทย์เหงาอะไรหรือเปล่าเหงาครับ แต่ทีนี้ <laughs> มันเหงาหน่อยไหน นะครับก็เลยเล่าสู่เพื่อนฟังไอ้สิ่งที่ผมให้ในทุกคลิปวิดีโอมันคือความจริงใจที่สุด ผมจะบอกเลยมันเป็นความจริงใจที่สุดเลย ผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อหางาน ไม่ใช่ว่าโอ้ผมซ่อมแบบนี้นะผมซ่อมได้ส่งมาให้ผมซ่อมไม่ต้องส่งมา ไม่ต้องเลย ซ่อมเอง ซ่อมเองเลยครับ มีปัญหาอะไรดูคลิปวิดีโอช่างวิทย์เอาไปต่อยอดเอาไปทำมาหากินเอาไปหาเงินเอาไปหาเงินเข้าครอบครัวเสียได้อยู่นี่ เอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เอาไปกตัญญูกับพ่อกับแม่เอาไปเลี้ยงดู ถ้าเกิดว่าจะไปเรียน Electronic ไอคนที่มันไม่ได้เรียน Electronic มาตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อนหลายคนไม่ได้ดูเพื่อนหลายคนไม่ได้เรียนมาไม่ได้ตรงสาขาเอาผมถามหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณจะไปนั่งเรียนกับเด็กปวสปวชเนี่ย โอ้3 ปียังไม่รู้เรื่องเลยนี่คุณเปิดคลิปวิดีโอช่างวิทย์มาดูโอ้โหหลักการมันเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำไป จบงาน ได้ตังค์ เลี้ยงครอบครัวสืบไป วันนี้ผมก็ ทำงานก็ไม่ค่อยได้ตังค์สักเท่าไหร่หรอก เอาจริงเฮ้ยช่างวิทย์มาบอกอย่างนี้ช่างวิทย์คงได้เยอะไม่ได้เยอะ ก็พอได้ซื้อได้จ่ายบ้างวันละ1,000 2,000มันแค่นี้ มันไม่ได้ถึงขั้นวันละ 5,000 วันละ 10,000เหมือนเขานะมันไม่ใช่ ไองานช่างมันก็ได้แค่นี้นะวันละ1,000 2,000นี่ก็พอแล้ว มันก็จะเอาอะไรไปกว่านี้ล่ะครับ ซ่อมโทรทัศน์นี่ก็700-800 สองเครื่องก็1,000 กว่าบาท มันจะไปได้10,000 20,000มาจากไหนนะแต่ละวัน มันไม่ก็ได้แค่นี้นะครับ <laughs> คลิปวิดีโอเพื่อนครับ <laughs> ที่เพื่อนได้ดูนี่ก็คือช่วงเวลาที่ผมว่างช่วงเวลาที่ผมเลิกงานไม่งั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมเป๊ก เอาเล่าสู่เพื่อนฟังอาจารย์สายเมาบ้างอะไรบ้าง นะครับมันก็เป็นแบบนั้น อย่าไปคิดอะไรมากสินะครับเพื่อนๆคนที่ชอบผมกดไลค์คนที่ไม่ชอบกดไม่ไลค์ ก็พอแต่คนที่ชอบผมนี่จะดูจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยผมบอกกด5ไว้ คอมเมนต์เลข5มา จะรู้ว่า FC สิ่งที่ผมจะสร้างคืออะไรผมจะสร้างช่าง ผมจะสร้างช่างผมจะสร้างอาชีพให้คนมีอาชีพเอาจริง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไปเป็นขี้ข้าเขาเยอะเลย ห้าขวดใส่มึงเอ้ยไปเป็นขี้ข้าเขาเกิดมาบ่แม่เลี้ยงมาโอ้ยไปเป็นขี้ข้า ตาพ่อก็ก่อนี่ หน้าตาพ่อล็อกๆเล็กๆหน้าตาพ่อสำนีมาเป็นหัวหน้าอย่าให้เขามายำจุ้ยเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของพี่น้องเอ้ย ขี้เดียดหลายการเป็นลูกน้องนี่ เราต้องยืนหยัดเราต้องสร้างอาชีพเราต้องยืนด้วยตนเองยืนด้วยส้นตีนของตัวเอง อันนี้ไปเป็นลูกน้องเขาไปเป็นขี้ข้าเขาโอ้ย เหตุงาน Electronic ในมือละ1,000 2,000เขาก็พอแล้วพี่น้อง เราก็พอ เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นลูกน้องเขาหรอกเอาจริงนะเนี่ยผมพูดจริงๆจากใจผมจริงเอาไปเอา บ่ได้เมาเลยพี่น้องบ่ทันได้เป๊กพบเลยนี่ก็ลิ้นซื่อๆบ่ทันได้กินอยู่แม่งใหม่ลงแล้ว พูดมากก็จะหาว่าพูดมาก จริงๆผมเป็นคนโอ้ยผมสื่อสารผมคุยได้เอาจริงเอาไป นะไม่อย่างนั้นนะครับ ผมจริงใจนะพูดถึงแต่ว่าคอมเมนต์ผมไม่ค่อยได้ตอบ ไม่ค่อยได้ตอบเลยเพราะผมอยาก ผมติดงานผมทำงาน เพราะว่างานมันเร่งมากนะครับแต่ละวันบางทีก็มี FC มาบ้าง เพื่อนมาบ้างคนถามทางบ้างโอ้โห ทำไมมันลำบากจริงๆในชีวิตนี้แต่สุดท้ายแล้วผมมีความสุขนะครับ ผมมีความสุขกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ณเวลานี้ มีความสุขมากเลย นะครับผมมีความสุขมากเลย ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆแบบว่ามีอาชีพที่เป็นอิสระ ที่ผมบอกเพื่อนๆว่าในส่วนของหลักวิชาการเนี่ยเกี่ยวกับงาน Electronic เนี่ย ผมไม่อยาก ไม่ใช่ไม่อยากสิไม่อยากจะ เอาจริงๆเลยคืออย่าเพิ่งไปลงลึก เอาให้มันรู้คร่าวๆก่อนแล้วทีนี้พอเรารู้หลักใหญ่ใจความแล้ว เราค่อยไปลงลึก ก็เหมือนกับสมาธิ <laughs> สมาธิเฉียดชาน การนั่งสมาธิเฉียดชานเฉียดยังไงวะเฉียดชานนะเฉียดยังไงครับอาจารย์ เฮ้ยขนลุกขนพองน่ะ ขนลุกขนพองอะพี่น่ะขนลุกขนพองน่ะ ผมก็นั่งสมาธิโอ้โหมีประคำด้วยนะบอกเลย มีประคำ ผมมีครูบาอาจารย์นะครับ มีครูบาอาจารย์ขอบคุณครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาเกี่ยวกับไสยเวทให้นะครับ <coughs> โอ้ยเอาผมมีอาจารย์นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับมีประคำแต่ประคำคือบ่ค่อยเหลี่ยมอะจักเป็นแนวใดคือบ่ค่อยเหลี่ยมแต่ว่าก็นับซุมื้ออยู่เด้พี่น้องประคำมี108เม็ดนะครับ108เม็ด110 109 110 111 <laughs> ตอนนี้บ่ได้นับมาดอกตอนนี้108เม็ดนี่ครับ ก็ทำสมาธิอยู่ แต่ปานนั้นก็ยังป๋าเมียอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใด ช่างหลายคนนะครับก็เป็นสายเป๊ก สายเป๊กสายเป็ดกด8นะครับสายเป็ดกด8จักสิว่าจั่งใดน้อยเนาะ จักสิว่าจั่งใดมื้อนี้เฮาคุยกันเด้อบ่แม่นว่าเฮามาซ่อมเด้ซ่อมมันหลายแล้วอ้ายเอ้ยซ่อมนี่มันโอ้เป็นพันคลิปแล้ว จักสิว่าจั่งใด ผมเสียจริงๆนะถ้ามีคนดูถูกผมนี่ผมจะบอกให้ฟังนะมีคนดูถูกคลิปวิดีโอผมนะ มีคนด่าผมมาในคลิปวิดีโอนะจริงๆแล้วในการทำคลิปวิดีโอของผมเนี่ย เบื้องหลังของมันถูกกดดันนั่นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นชมรมช่าง มัน แหม เอาจริงเลย ผมก็บอกแล้วล่ะว่าผมก็ทำแค่นี้นะ ผมทำความรู้แค่นี้เอางูปลาปลาไปนะ ผมไม่ได้ทำหลักใหญ่ใจความทีวี LCD ผมก็ไม่ทำนะพี่ ผมบอกแล้ว นะครับ ผมไม่ได้เปิดเผยหลักการอะไรทั้งหมดนะครับ แต่ป่านนั้นเขายังด่าผมมาอยู่นะเอาจริงเนี่ย ก็ ไม่รู้จะว่าไงผมก็อยากจะให้คนมีความรู้แล้วเอาไปทำประกอบอาชีพนะ ไม่เป็นไรพี่ด่าผมก็ไม่เป็นไร เพราะสิ่งที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ได้ดูแลผมอะไรแต่ว่าถ้าผมทำเนี่ยพี่มาด่าผม มันก็ไม่มีความจำเป็นแล้วผมกับพี่ก็คงจะต้องตัดขาดกันไปไม่มีอะไรหรอกพี่ <laughs> อย่ามาด่ากูเถอะ กูสอนน้องกูอะ กูสอนลูกกูอะ เนาะเอาจริงกูสอนเพื่อนกูสวัสดีครับป๋า ป๋าก็มาหาผมแล้วแต่ผมคงจะต้องจากไปแล้วเพื่อน
เบิดมือก็ได้เขตดีเขตหนึงมื้อนี้ก็ได้
ครับป๋าขอบคุณหลายๆ
เบิดมือจะได้เขตหนึง
เมาก็เบาน้ำเอซี่แน่หน่อยขอบคุณครับป๋าครับ สูงเก่าแหละ มาหาเห็ดกูไผ่
เอาอันนี้
ขอบคุณครับป๋าครับโอ้ขอบคุณเด้อ
ใส่กระดาษขอกระดาษเนี่ย
ครับผมครับป๋าเดี๋ยวผมจัดการ
ไม่คือมาว่างเส้นหมาบ่เบียบ่
อันนี้บอกครับอาหารหมาครับป๋า
จังว่าแล้วญาติหมาเบียที่
มีหมาตัวเดียวดูแลอยู่นี่แหละเมียกับบ่มีล่ะป๋าถิ่มมันล่ะ ป๋าเอ้ยเฮากับหูจักกันมาหลายปีมานี่เฮาก็สู้แท้ป๋าเอ้ย
ห่วยหาเอาใหม่ตัวกันบ่ทาเฮาก็หาเอาใหม่นี่ผู้หญิงเบิดเด้
บ่ป๋าผมพ่อล่ะ
จะพอ
พ่อป๋า
ผู้หญิงไม่อดดอก
มันหลายคนอยู่ดอกป๋าแต่ว่ามันบ่เอาดอก มันในช่วงของความเหงานะป๋า โอเคนะครับ FC นี่ป๋าก็ซื้อมาให้ เพื่อนผมก็เยอะอยู่คนรักผมก็เยอะคนสร้างก็หลายเด้อป๋าผม เอาอีหลีป๋า
วิทยุเฮายังมีบ่
มีคือเก่าเหรอเนาะ
อยู่หน่อย
มีเสียวจะเครื่องอ่ะ
โอ้
เสียวพอ 10เครื่องอยู่บ่พี่อยู่
1 2 3 4 5เครื่อง
หาเครื่องบ่มีปัญหากับป๋าผม support ได้
ยังน้องแค้นหน่อย3
มือเอาไปก่อนเครื่องนึงก่อน
ยังน้องแค้นหน่อย3สิมาสมัคร วันสมพอมาแล้ว2โอ้เริ่มหลายเข้ามาเลย
โอเค โอเคนะเพื่อนนะเดี๋ยวนี้มันผมเดี๋ยวคุยกันกับในส่วนของงานกู้ภัยก่อนผมก็คงจะต้องจากไปนะครับ รายละเอียดอะไรต่างๆก็ดูในคลิปวิดีโอวันนี้มีดีกรีนิดหน่อยนะครับมันอึดอัดนะครับอยากจะให้เพื่อนมีอาชีพนะครับนะ โอ้ยป๋าเอ้ยผมอยากส่งเสริมอาชีพคนได้ป๋า เอาอีหลีแล้วผมอยากส่งเสริมอาชีพคนเดี๋ยวนี้คนมันไม่มีอาชีพหลายได้นี่
สิ้นเดือนนี้นายแพทย์ก็กลับแล้ว โทรมาอยู่มื้อนี้เบิดมื้อโทรมาแตกอีหยังวะ
เอ้ย มาเลย
ห่วยขึ้นฮอดป๋าว่าซั่นสิ้นเดือนนี้กลับแล้วป๋าใจเย็นเลยว่าซั่น
ที่ผมใส่ปลอกแขนเนี่ยผมบอกเพื่อนๆว่าผมจะเล่าให้ฟัง
โทรมาได้แล้วว่าซั่น
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผิวหนังผมจะบางมาก ที่ผมใส่ปลอกแขนเนี่ยจะบางมาก เวลาเป็น ไอ้ มันมีอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ผมนี่มัน เจ็บเร็วเจ็บเร็วแล้วมันมีบาดแผลเร็วนะ ผมก็เลยต้องขัดใส่ปลอกแขนไว้นะครับมันจะมีร่องรอยมันจะมี มันจะแดงเร็วนะ เวลาถูกพวกนี้มันจะแดงเร็วพูดง่าย นะครับเดี๋ยวลองดูเอาดีกีมาใส่อันนี้ก็คือดีกีนะครับ ดีกี เพื่อนเห็นไหม
ผมออกไปบุญก็
ครับผมครับขอบคุณครับป๋าครับ ป๋าคือดำแต่ว่าที่ขี่ไข่คือไหลเลยวะนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ผมก็สักยันไว้ นี่ก็คือยันตัวฮะร่วมใจ <laughs> ยันกู่ไพ่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มีดีกรีแล้วนะครับ มีดีกรีแล้ว มันจะเป็นเนี่ยฮะเพื่อนเห็นไหม มันจะแดงเร็วมาก เห็นไหมครับ มันจะเห็นนะมันจะแดงเร็วเห็นไหม นะครับมันก็เป็นแบบนั้นนะฮะ นั่นแหละครับผมก็เลยต้องใส่ปลอกแขนไว้ไม่งั้นนะมันจะ เป็นแผลเร็วอะนะครับ มันดูดิ นะครับ มันก็เป็นแบบนั้น ก็เป็นว่าให้เพื่อนเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมทำลงไปมันก็เป็นความจริงใจที่ผมจะต้องถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนได้ดูนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรู้หน่อยนะครับ ผมจบอะไรไม่สูงหรอกนะครับแต่ผมมีความตั้งใจ อยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจ แล้วไปประกอบสมาชีพบางคนนี่ทิ้งบ้านทิ้งเมืองไปทิ้งลูกทิ้งเมียไป <sighs> ไม่ไหวจริงๆ ขอบคุณหลายๆ โอ้ยมันก็เขียนมันหยาบเลยเนาะ <laughs> ปาดส้มผู้อีหลี นะครับ ปาด ขอบคุณหลายๆครับปาด เป็นอันฝรั่งชมพูปาดมันเป็นไอศครีม เนื้อเหนียวอยู่ได้พี่น้องเลย สีแสบอยู่ยัง ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายได้ป่าเด้อ เฮ้ยมันเป็น โอ้มันเป็นหมากเสารถว่ะ โอเคนะครับโอเคคุณเพื่อนครับเดี๋ยวผมคงจะต้องจากไปนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ก็ยังไงก็ติดตามก็ไม่ติดตามก็แล้วแต่นะเพื่อนนะผมจะสร้างอาชีพ ให้สำหรับคนที่มีความต้องการที่จะสร้างอาชีพนี้เท่านั้น นะครับคลิปวิดีโอไม่ใช่ เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำงานทางด้าน Electronics แล้วมาดู เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า มาดูประสบการณ์ของผมแล้วเอาไปทำงานต่อไปหาเลี้ยงครอบครัวต่อไป มีลูกผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยที่นี่ก็ได้ ฮะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยลูก สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
มา
สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ <laughs> ก็เรามีลูกวัยน่ารักนะครับ3 ปีกว่านะช่างวิทย์ เลิงนกทา ก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนนะเผื่อเพื่อนจะมี
โอเค
ประสบการณ์แล้วก็มีลูกในวัยเดียวกันนะครับก็ลูกกำลังน่ารัก ทักทายคุณผู้ฟังหน่อยลูก
เจ็บ
เจ็บปะลูกโอ้ยมาเป่าๆให้ หายแล้ว <laughs> นะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับชีวิตไม่ได้หรูหรานะครับเดี๋ยว
เจ็บงาตรง
เป๊กเหล้าขาวนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาเป๊กเหล้าขาวสูบยาเส้นยาเส้นไม่มียาซองอะไรกับเขาหรอกยาเส้น นี่เห็นว่าพี่น้องยาเส้นนี่ ยาซองบ่ถึง เส้นนี่ จริงนะไม่พูดเลยเนี่ย โอ้ เงือดไหลโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไม่ใช่ชีวิตอะไรที่มันจะหรูหราอะไรหรอกนะครับต้องจากไปไอ้ลูก บ๊ายบายลูก
ไม่
บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>